ล่าสุดอาศรมฤาษีเณร เลขขันน้ำมนต์เรียงสวยมาก สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ หมู่สี่ ตำบลโพนแดง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันครอบครัวและวันหยุดเทศกาลสงกรานต์มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรม เช่น ปู่ฤาษีพรหมมหาเมฆที่สูง สามสิบสี่ เมตร กุมารเจ้าสัวเฮง พร้อมทั้งโดยนำประทัดน้ำแดง ปลาตะเพียน ฟักทอง ของเล่นเด็ก ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรเนื่องในวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ประชาชนที่เดินทางมาต้องผ่านจุดคัดกรองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ลูกศิษย์อาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณได้ร่วมกันรดน้ำมนต์ขอพรพระอาจารย์ฤาษีเณรพุทธคุณ พร้อมทั้งจัดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวประชาชนที่มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมฤาษีเณรทำให้เลขในขันน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณรนะครับ มันจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับ จับกลุ่มเป็นนะครับ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก นะครับ แล้วก็มีตัวแยกออกมาก็จะมีนะครับ เป็นเจ็ด เป็นห้า เป็นหก หรือก็จะเป็น เก้า ก็ได้นะครับ เก้าห้าเจ็ด นะครับ แอปสรุปออกมาเป็น สี่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์สี่ห้า นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆนะครับ สุขสันต์ในวันปีใหม่ไทยนะครับ จงมีความสุขความเจริญความก้าวหน้ากับครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ